คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงธุรกิจออนไลน์ยักษ์ใหญ่หลายๆท่านเชื่อว่าใช้บริการหรือว่ารู้จักกันดีนะคะสำหรับธุรกิจ Amazon และผู้ที่ก่อตั้งและมีอิทธิพลอย่างมากต่อการทำธุรกิจก็คือเจฟฟ์ เบซอส ซึ่งเขาก็เพิ่งจะประกาศวางมือจาก Amazon เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วและต้องการที่จะไปบุกเบิกธุรกิจใหม่ขณะนี้ก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วทิศทางของ Amazon จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรซึ่งในช่วงของโควิด -19 กลับกลายเป็นว่าการเติบโตของธุรกิจเป็นไปอย่างก้าวกระโดดทีเดียวนะคะเพราะว่าทำธุรกิจออนไลน์ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพนาค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงมหาเศรษฐีนะคะที่รวยมากๆติดอันดับหนึ่งนะคะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยติดต่อกันมานานหลายปีแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทอาณาจักร Amazon ค่ะบริษัทค้าปลีกอันดับใหญ่ติด1ใน4ของโลกเนี่ยก็คงจะไม่พ้นคุณเจฟ เบซอสนะคะบุคคลท่านนี้ค่ะถือว่ารวยมากนะเพราะว่ามีการคาดการณ์กันนะคะว่าอีก5ปีข้างหน้าค่ะคุณเจฟ เบซอสท่านนี้แหละค่ะก็จะรวยติดอันดับระดับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐคนแรกของโลกเลยทีเดียวนะคะแต่ปรากฏว่าประมาณช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะทางฝั่งคุณเจฟเองเนี่ยก็มีการประกาศที่จะอำลาจากตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของอาณาจักร Amazon ด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้คาดการณ์ว่าน่าจะมีการลาออกจากตำแหน่งในประมาณในไตรมาสที่3ค่ะแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะคะหลายคนก็ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์หรือว่าไม่ได้ตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเนื่องจากว่ายังมองว่าธุรกิจ Amazon นั้นยังคงเดินหน้าต่อไปอยู่เห็นชัดเจนค่ะจากหุ้นของ Amazon ในช่วงที่เขาประกาศจะอำลาตำแหน่งนะคะเพราะว่าในตอนนั้นค่ะหุ้นของ Amazon เนี่ยมีการขยับขึ้นเล็กน้อยเพียงแค่ 1.1% เท่านั้นเองค่ะ
My brother, I just laughed.
หลังจากที่คุณเจฟ เบซอสประกาศเตรียมลาออกจากตำแหน่งหุ้น Amazon ปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะเนื่องจากนักลงทุนมองว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างหวือหวาอะไร ขณะที่หุ้น Amazon วันนี้ลดลงอยู่ที่ 0.16% ค่ะหรือประมาณหุ้นละ 110,000 กว่าบาท แต่หากดูกิจการของ Amazon ก่อนหน้านี้เคยแซงดาวเด่นอย่าง Google และ Apple ผลประกอบการกลางปีที่ผ่านมาสูงถึง 81,090 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,830,000 ล้านกว่าบาท แม้ว่าการขายบนตลาดออนไลน์จะสร้างกำไรมหาศาลให้กับทาง Amazon แต่ถือว่าเป็นรายได้รองค่ะเพราะว่า Amazon นั้นมีรายได้ที่ทำกำไรมหาศาลสูงสุดนั่นก็คือการให้บริการระบบคลาวด์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก Amazon Web Service หรือว่า AWS ทำกำไรให้กับ Amazon มากที่สุดมากกว่าครึ่งหนึ่ง ขณะเดียวกันนะคะทาง Amazon เองก็เลือกกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจขยายบริการด้านการเปิดพื้นที่ทางธุรกิจโฆษณามีบริการ Amazon Prime คู่แข่งคนสำคัญของ Netflix และเปิดร้านสะดวกซื้อ Whole Foods Market ขณะที่ราคาหุ้นนั้นก็ขยับแบบก้าวกระโดดอยู่ที่ 60% หลังจากธุรกิจอีคอมเมิร์ซเติบโตขึ้นในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ในปีที่ผ่านมา
If I, you know, that's why
เบซอสระบุนะคะว่า เขาจะเปลี่ยนมาดำรงตำแหน่ง
I have a tractor and
ประธานกรรมการ บริหารแทน
have my
เพื่อที่จะได้มีเวลา และทุ่มกำลังไปให้ความสำคัญกับธุรกิจอื่นๆของเขามากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่เขาเคยระบุในจดหมายนะคะที่ส่งถึงพนักงานทุกคนค่ะบอกว่าการเป็น CEO ของ Amazon เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่และก็ใช้เวลามากเมื่อคุณต้องมีความรับผิดชอบมากขนาดนั้นก็เป็นเรื่องยากที่คุณจะให้ความสนใจกับเรื่องอื่นๆนอกจากคุณเจฟ เบซอสเนี่ยค่ะเขาจะดูแลเรื่องธุรกิจในอาณาจักร Amazon ของเขาแล้วนะคะเขาก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวของเขาอีกมากมายหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นในปี 2013 เนี่ยนะคะคุณเจฟเนี่ยแกก็ไปซื้อกิจการของสื่อชื่อดังของอเมริกันค่ะที่ชื่อว่า The Washington Post ค่ะแต่ว่าไปซื้อเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรของตัวองค์กรมากนักนะคะเพียงแค่มีการปรับรูปแบบการให้บริการผ่านทางเว็บไซต์ที่มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการก่อตั้งบริษัท Blue Origin LLC ค่ะในปี 2000 นะคะซึ่งก็มีเป้าหมายที่จะพามนุษย์นั้นขึ้นไปทัวร์อวกาศก็เป็นช่วงที่เขาเนี่ยก่อตั้งขึ้นก่อนที่คุณอีลอน มัสก์แห่ง SpaceX เนี่ยจะมีชื่อเสียงอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงการพัฒนาหรือว่านวัตกรรมของบริษัท Amazon นะคะก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะได้รับประสบการณ์ในการซื้อสินค้าออนไลน์มาอย่างมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโฉมการค้าของโลกค่ะอย่างเช่น One Click Ordering เพียงแค่คลิกเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะรับสินค้ามาส่งถึงหน้าบ้านคุณได้ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันหรือโครงการที่จะนำโดรนเนี่ยแหละค่ะมาส่งสินค้ากับลูกค้าหลังจากที่มีการสั่งของออนไลน์ไปเพียงแค่ในเวลา 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะแต่ว่าโปรเจกต์นี้ก็ต้องมีการชะลอไปนะคะเนื่องจากว่าติดปัญหาเรื่องของกฎหมายการบินในสหรัฐนั่นเองค่ะแต่ว่าปัญหาหนึ่งที่ทาง Amazon เนี่ยถูกจับตาจากทางสื่อทั่วโลกมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือกรณีที่พนักงานมากกว่า 15 ประเทศทั่วโลกค่ะมีการร้องเรียนเกี่ยวกับการทำงานโดยเฉพาะสภาพแวดล้อมการทำงานที่ไม่เอื้อและก็ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุมาหลายต่อหลายครั้ง
Inside. We have an award to give you, sir. If you wouldn't mind, please coming down.
ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวอดีตพนักงานของ Amazon หลายคนค่ะออกมาแฉสภาพการทำงานโดยเฉพาะในระบบโลจิสติก ที่ต้องทำงานแม้เป็นช่วงนอกเวลา ปัญหาสภาพโกดังที่ร้อนเกินไปจนเกิดอุบัติเหตุหรือพนักงานขับรถในอังกฤษที่ได้ค่าแรง 2.59 ปอนด์ต่อชั่วโมง ซึ่งน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำของอังกฤษแลกกับการต้องขับรถเร็วเกินกำหนด แต่ว่าสุดท้ายนะคะ Amazon ก็มีการจ่ายเงินชดเชยให้กับพวกเขาไปค่ะ
In financial services, we work with Goldman and
นักวิเคราะห์มองว่าแอนดี้เจสซี่ที่จะรับไม้ต่อจากเบซอส
Intuit and Australia.
สามารถคุมอาณาจักร Amazon ได้เพราะว่าเขานั้นถือเป็นลูกหม้อของเบซอสและคุ้นหน้าคุ้นตาดีในวงการธุรกิจเพราะว่าเขามาจากผู้ดูแลระบบคลาวด์ Amazon ที่สร้างรายได้นับ 1.3 ล้านล้านบาทคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 60% ของรายได้ Amazon ทั้งหมด สำหรับตัวเบซอสนะคะเขาบอกว่าเป็นเด็กใฝ่รู้เติบโตในฟาร์มของคุณตาคุณยายค่ะตอนเด็กมักจะซ่อมกังหันลมแล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับสัตว์ในฟาร์มเรียนจบฟิสิกส์แล้วก็สายวิทยาการคอมพิวเตอร์ทำงานการลงทุนหลายบริษัทจนมาเปิดธุรกิจของตัวเองที่โรงจอดรถของพ่อเป็นร้านขายหนังสือออนไลน์จนพัฒนาเป็นบริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ระดับโลกติดอันดับ1ใน4ค่ะ ก้าวต่อไปของเขาหลังจากนี้คือการเดินหน้ากับโครงการอวกาศที่คาดการณ์ว่าน่าจะได้รับความร่วมมือจากนาซา ส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์แต่ว่าความท้าทายก็คือจะเดินหน้าตีตลาดอย่างไรเมื่อมีคู่แข่งสำคัญเจ้าใหญ่ทั้ง SpaceX Boeing และ Dynetics นักวิเคราะห์มองว่าแต่ละส่วนธุรกิจของเครือ Amazon น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ แต่สิ่งที่ท้าทายต่อไปนี้คือการเดินเครื่องจุดให้ธุรกิจติดต่อไปให้ได้ ซึ่งหากเติบโตได้จะส่งผลต่อระบบธุรกิจของ Amazon ทั้งหมด เติบโตและมีมูลค่าเพิ่มขึ้นรวมถึงการลงทุนและหุ้นที่มีแนวโน้มจะเติบโตไปพร้อมกัน มณีนาถอ่อนพันนา ThaiPBS รายงาน